d-max น้ำใครหายก็มาดูตัวนี้นะครับผมท่องวงช้าง ตัวนู้นน้ำหยด นี่ท่อตัวนี้ นี่ไงนี่ท่องวงช้าง จะมีโอลิงอยู่ตัวนี้ตัวหนึ่งครับ ถอดออกได้เลยแล้วก็มีน็อตตัวล่างด้วยนะ นี่ด้วยมั้งนี่น็อตตัวนี้สองตัว ท่องวงช้าง ประมาณนี้ถอดนี่ ไม่รู้ตัวล่างมีป่ะนะ จะมีแหละ d-max ใครรั่วก็มีสองตัวนะตัวบน ตัวนี้ก็รั่วชอบรั่ว ตัวนี้ก็ชอบรั่วนะสองตัวนี้ถ้าได้เปลี่ยนก็เปลี่ยนพร้อมกันเลยครับไม่ต้องรื้อหลายรอบ ประมาณนี้เห็นไหม น้ำหยดจริงๆ น้ำหายตลอดเลยว่าอยู่ ไม่ใช่น้ำดันน้ำประมาณนี้เอาไปทำตามได้เลยท่องวงช้างครับโอลิงอยู่นี่ ผมก็จะซื้อมาเป็นเซ็ต เทียบก็ได้เลย ไม่กี่ร้อยหรอกถ้าคนทำเป็น ปุ๊บจะเบอร์ไหนมีหมดครับ ประมาณนี้ ครับผม ใครรั่วก็เอาไปทำตามได้เลย เช็คตัวนี้ดูก่อนอันดับแรก แล้วก็พวก ท่อยางพวกนี้ใช่หมดเลยหลังเครื่องใช่หมด รั่วก็เปลี่ยนครับผม อย่าไปคิดว่าตัวเอง ฝาโกงว่าน้ำดันครับเช็คตัวนี้ก่อน ประมาณนี้ครับ มีน็อต หนึ่งตัวแล้วก็อันนี้คลายไม่ต้องแน่นมากครับ หนึ่งสองมีน็อตข้างล่างใต้มือ จะชาร์จครับผม เสร็จแล้วทีนี้ลงหลวมงัดได้เลย หล่อเย็นเพิ่งเปลี่ยนมา ซื้อหล่อเย็นใหม่ เละเป็นโจ๊กครับผม หมดสภาพแล้ว แบนหมดแล้วใช้ไม่ได้ ประมาณนี้ หมดสภาพแล้วครับผม เปลี่ยนตัวบนด้วยก็ดีครับได้เปลี่ยนได้แกะแล้ว แข็ง เจ๊ง กรอบหมดแล้วครับผม เปลี่ยนตัวใหม่ น่าจะเบอร์นี่เนี่ย มองด้วยตาเปล่า เล็กไปครับตรงนี้ นี่ว่า นี่ โอเค สนิมแดกเลยนะ นี้เปลี่ยนไปประมาณเกือบ2 ปี 3 ปีแล้วครับผม แต่วิ่งน้ำเกลืออยู่ตอนนี้ นี่ ร่วงอะไรก็ร่วงหมด ทำความสะอาดก่อนครับแล้วประกอบ เพื่อความมั่นใจครับทากาวแดงไปหน่อยหนึ่ง กันตายได้ ประมาณนี้ครับ แล้วก็ประกอบเรียบร้อยแล้วครับผมมีน็อต1 2 3แล้วก็ตัวใต้ไดชาร์จ4ครับผมประมาณนี้เสร็จแล้ว ทากาวด้วยครับกันเหนียวประมาณนี้